สวัสดีครับน้องเอ็กซ์ครับวันนี้นะครับ PP Auto Car จัดให้นะครับผมมาเจอกันทีไรก็มีรถสวยๆดีๆมาให้
ถูกต้องครับผม พี พี Auto Car จัดให้ครับพี่พี
วันนี้มีอะไรน้องเอ็กซ์
ดูเลยเป็น Nissan Almera Yang ครับพี่
อันนี้ปีไหนครับ
ปี สองพันสาม ครับพี่พี
คันนี้ความพิเศษเขาคือ
อันนี้ มือเดียวป้ายแดง
โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันฮะ เป็นนิสสันนะครับ Almera Young นะครับเป็นตัวท็อป
ครับผม
หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นเครื่องฝาแดงนะครับ ตัวนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับ สีนี่ไม่ต้องพูดถึงน้องเอ็กซ์ โอ้โห
สด แดง
เงาตะเหลือกตะปิ้นฮะรู้แค่นี้ฮะจิ้งจกเกาะไม่ได้นะ เงาลื่นหัวแตกเลยนะครับเนี่ย
<laughs> อย่าเดินใกล้นะ
ดูสีเลยฮะ โอ้โห ตายแล้ว อะไรจะใหม่ขนาดนี้นะครับ
กริบ
ใหม่เงาวิบวับวุ้งวิงงุ้งงิง สวยจริงฮะ สวยมากๆเลยครับ
สอนครบ
รถเนี่ยหลักหมื่นบอกเลยนะครับ
ครับผม
รถเราหลักหมื่นเนี่ยแต่ว่าสภาพดีๆทั้งคันทุกคันเลยนะฮะ
ใช่นี่เรามารอรีวิวแล้วอีกสองคัน
มีอีกสองคันเนี่ยรออยู่นะครับ
ต้อง
อ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนนะครับ
โอเค
คันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ อันนี้ฮะ โอ้ฉากนี้ก็สวย นี่ฮะ
อืม
สีเงามากๆนะครับ ไฟหน้าก็ถือว่าค่อนข้างใหม่เลยนะครับ เงาครับผมนะฮะเงาเงามากๆอ่ะเราดูภายในก่อน
ดูภายในก่อนดีกว่า
โอ้โห นี่ส่งเข้าประกวด
ชวึม
ขอเสียงหน่อยฮะ
ยี่ฮีกุ๊กกู
เราทำงานคนละหน้าที่นะฮะ คนอื่นจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ โอ้โห ติดชึ่งครับผม นี่ครับ นี่ครับ รถสวยมากๆนะครับ แผงประตูนะครับ แล้วก็นะครับแผงสวิตช์นะครับ แล้วก็คอนโซลของเรานะครับ ตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะครับ แล้วก็เป็น Airbag ด้วยนะครับ
แอร์แบ็คคู่
รถสวยมากๆ น้องเอดูสิเบาะนงเบาะหนังสะอาดมาก
ครับผม ยังยังใหม่เอี่ยมๆอยู่เลย
แล้ว แล้วเครื่องอย่างเงียบฮะ นี่ฮะคอนโซลคอนโซลสวย
นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะ
เอ บี เอส นะครับ แล้วก็เป็น Airbag คู่ด้วยนะครับ
ครับผม
สวยนะฮะ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็เปิดท้ายเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้ แล้วก็กระจกหลังมีไล่ฝ้าด้วยเป็นตัวท็อปนะครับ
ว้าว
แผงประตูก็ค่อนข้างสะอาดนะอย่างมากๆนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ
เรียบร้อยดี
นี่ฮะ เอ บี เอส นะครับ แล้วก็เป็น Airbag ด้วย โอ้โหฉากนี้ก็สวยอ่ะ จริง รถเรียบร้อยมากๆ เครื่องดีสุดๆ มือเดียวป้ายแดง พรมโมโม่เบาะหนังอย่างสวยครับผม
จุกรูเดี๋ยวร่างกันหน่อยดีกว่า
จุกกู้คืออะไรฮะ เล่นมุกอะไรไม่ไม่ไม่บอกแล้วอยู่ดีๆก็หันมาจุกกู้อะไรตกใจไปด้วย
พี่ไม่ปรึกษาเลย
นี่ฮะแผงประตูเรียบร้อยนะครับ สะอาดสะอาด
ครับผม
เบาะหนัง โอเคนะคันนี้นะครับ แผงประตูหลัง
คุ้มพี่คุ้ม
นะครับแผงคอนโซลด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นตรงเครื่องเสียงก็ยังสวยอยู่นะครับอ่ะไปห้องเครื่องเลย คันนี้เนี่ยภาษีหกหกด้วยนะครับ ช่วงระหว่างรอห้องเครื่องเนี่ยขอดูประกันหน่อยสิ
โอเค
เห็นบอกว่ามีประกันด้วย
ภาษีหกหกประกันชั้นสามพี่พี
โอ้โหนี่แล้วเราเราขับไปชั้นใต้ดินเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้พี่
ต้องชนชั้นสามอย่างเดียวนะครับ
ครับผม พอพี่เราขอสาระบ้าง นี่เป็นการชั้นสามชัดๆเลย
นี่ครับผม แถมให้ไปด้วยหมดปีหน้าเลยนะครับอ้าวเปิดฝากระโปรงหน่อย
โอเค นี่ก็ตรงรถเนาะ โอเค โอ้โหเสียง
โอ้โหเสียงป้องแป้งปุ้งปิ้ง
สุดยอด
ห้องเครื่องส่งเข้าประกวดครับน้องเอ็กซ์หม้อน้ำเดิมคันหน้าเดิมนะครับสติกเกอร์ทุกอย่างเดิมหมดเลย
เดิมจริงๆรอยแต้มสีโรงงานยังอยู่เลยพี่พีเอ้ย
นะครับผม เนี่ยฮะสติกเกอร์เลยเดิมหมดเลยนี่ครับโอ้โหสวยมากๆน้ำตาจะไหล
เพจ ครบอ่ะ ผมชอบตรงตัวเครื่องแดงด้วยนะ
ตัวนี้เป็นตัวพันแปดครับมันถึงเป็นฝาเป็นฝาแดงถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นสีบรอนซ์
ครับผม สิบหกวาล์ว อันนี้ตัวท็อป
ครับผม
มา เร่งเครื่องรอแล้ว
โอ้โห สวยอย่างมากๆนะครับคันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับ โอ้โห ตอนแรกอ่ะเราตั้งใจว่าเราจะขายที่หนึ่งแสนเนี่ย
ครับผม
เก้าพัน บาทนะครับตอนแรกจริงๆเลยตาแรกๆจะตั้งหนึ่งหนึ่งห้า
ครับพี่
นะครับเพราะรถมันเรียบร้อยมากๆนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วสำหรับ เอฟ ซี นะครับ พี พี Auto Car
ครับผม
สำหรับลูกค้าเรานะครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจเราจะให้ราคานี้
ถูกต้องครับ โอเค
เฉพาะลูกค้าที่กดไลค์กด
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เรากดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอ่า
ถูกต้องถ้าลูกค้าเนี่ยนะครับมาซื้อราคานี้เนี่ยก็ช่วยเราดูนิดนึงว่ากดติดตามเพจแล้ว
โอเค
นะครับแล้วกดติดตามช่องแล้ว
ให้เรารู้นิดนึง
นะครับ
เราจะได้โปรโมชั่นให้
เอาไปเก้าหมื่นเก้าพัน ขอบคุณมาก
เก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอนะพี่พี
สุดยอดน้องเอฟ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเจอ อี พี หน้า
ครับผม
ครับผม